สบายดีพี่น้องตอนนี้เขากำลังสิออกเมื่อเนาะแต่ว่าสาวตีบสีจับเอื้อยปีแต่งโตวพี่น้อง <laughs> ผู้เพิ่นแต่งโตวเพิ่น อ้า
เลิศเลิศ
สามสาวเกาหลี
เหมือนเกาหลีก็ใจ
อันยองอาซิโยฮิโปอิมิตะ
สวัสดีพี่น้อง
แต่ก็อันยองไงตี
อันยังอาซิโย
แล้วเพิ่นสิจับเอื้อยปีแต่งตัว
คืออยู่ว่าสุสบายดีพี่น้อง
ถาเบิ่งเด้อพี่น้องถาเบิ่งตอนเอื้อยปีแล้วแต่งตัวเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรก่อนพี่น้อง
อันนี้
อันนี้สิเตรียม
สู้มาเบิ่ง
เตรียมตาใหายมันคือเหมือนใจออกมานอกเลย
สวย
ป้าพี่น้องเอื้อยปีสวยอยู่ดิ
เสื้อ
ฮะ
แต่งตัวมันจะงามแต่ว่า
เพิ่นฮักก็เห็นเอื้อยปีแต่งตัวได้แล้ว เห็นบ่
ได้เสื้อมันจะใส่
เก็บเอาเฮ้ย
เก็บเอาเก็บเอา
เออ
จ้าเอื้อยปี
เออ
คนมาค้าๆส่วนเขา
เอื้อยปี
ขอกันด้วยแป๊บนึง
ตกแต่งค่อย
อู้สาวตีบจับเอื้อยปีแต่งตัวพี่น้อง
ไปเชียงเงินได้เฮ้ย
ป้าในกล่องข้าวเขา
แม่นบอกในความเป็นจริงเลยค่ะ
เอากระแปงพุ่นมาตีมท่า
กะงามพี่น้อง
ในความเป็นจริงเลยค่ะ
ท่ากระแปงพุ่น
กะงาม
ได้ได้
เบื้องนั้นเบื้องนี้เบื้องนี้นี่พี่มายืนเบื้องนี้มั้ยค่ะ
มันจังเก็บ
เออทีดิ
เป็นไง อันไหน
ไอ้ซุก
สวย
เอาไปใส่ไอ้ซุก
ใช่เพื่อจะ
เอาคันอีปี
เสียดายแต่
ของ
แต่ง
บัวขาวเนาะ
อาซาซา
แต่งตัวก็งาม
คันอีปีแต่งตัวเป็นแต่งดีๆก็นะ
ได้
เห็นบ่
อู้คนเฮายังกับบ่สู่การแต่งตัวนะคันบ่แต่งก็จะสุกอยู่หั่นแหละ
เนาะ
มันแต่งขึ้นมันก็งาม
เออปีกับขาวขาวมันเป็นบ่ขาว
ขาวบ่วะ
ขาว
ใส่เสื้อคอย จังคือ
แบบยัง
สบายดีนะเปล่า
สวัสดีครับ
ถ้าใช้มือแล้วก็โทษใช้มือแล้วก็
นั่นดิ
ศาสนาเบิ่งค่ะ
ไอ้สู้เมืองเขาจับเออปีแต่งตัวงามบ่
ใช่
เด้
เออสวย
ซื้อ
ปุ๊บ
สวย
กูสวยวะ
สการจะสีแล้วก็ศาสนาเออ
เขาสิไปคาเฟ่นะไปเปลี่ยนอยู่ห้องน้ำ
ปุ๊บก็รอดเออมัน
ไปเปลี่ยนอิหยัง
เอาไปเปลี่ยนสูตรตัวสีใส่จะสีนี้บ่ออกไป
เฮ้ยหยานแต่คาเฮ้ยฐานะนะ
สวัสดีครับ
ใส่เพื่อยังเหรอ
สบายดี
แล้วก็
ใส่ลองเบิ่งว่าคันมันงามเดี๋ยวไปหอดของน้ำเขาจะซุปเลยเขาจะมั่นใจนะ
สบายดี
เออ
เขาสิแต่งตัวไปถ่ายรูปเลยสู้
ข้าว เกาหลีเกาใจกับ
ข่วงไอ้ซุกมาคือได้
บ่บ่ ป้าสิตากับ
โอเคหรอวะ
มักขนาดให้เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เขาสิว่าแหล้วพวกนี้มานำกันก็สิว่าโอ้มาเป็นคู่เป็นคู่ก็สิว่า
เอโย เออ
เออ
สามคนพอดีเนาะ
ขับรถไอ้กูในตี้กูเมื่อย
โอ้ย
พวกนี้มันมาเป็นคู่เป็นคู่เขาสิว่า
เออเนาะ
จนกูแน่
หามเด้อคู่
กูเงินกูเอวยากับขับรถกูเก่ง
อืมกูขับรถบ่แข็ง มึงว่าขับให้อีตีกูสิไปขี่กับไอ้ซุก
ต้องรับบ่บ่ต้องรับ
บ่ต้องรับเออ
เฮ้ยเพิ่นอยากขี่น้ำกู
ไปปิดก็ได้
เพิ่นมากกูบ่จักสา
อื ม
แหม่แท้ๆนะฮะ
หมวกกันน็อกกับบ่มีอีซูเว้ย
อืม
ก็ให้อีตีเอากระนอกให้มันให้เจ้าใส่
เห็นภาพตาที่แบบแบบแบบอยู่เว้ย
สตีแต้มตาให้เอ้ยนุกเอ้ยเอ้ยปี
เอากันนอกกูบ่ใส่
ก็ตาบ่มี
มาแต้มอยู่หม่องแจ้งๆเลยตีเขาใส่พี่น้อง
บ่มีแนว
โอ้
บ่มี
มึง
กูลืมค่ะ
แนวหนีบหนีบกันตาขึ้นให้มันงอก
ขาแข็งก่อน เมื่อกูสิไปซื้อเครื่องสำอางมาใหม่กูก่อนเนาะ
ปัดให้มัน
ไปซื้อโลดกูพาเอ้ยปีไปมือนั้นปู้เบิดเป็นทลายกับไอ้
ข้อยสิไปซื้อ
ไปซื้อแนวทาผิว
สุก อุ้ย
อุ้ย
แนวถาม
ทาผมแนวทา
ไอ้สุกจูบเขาผ่านโทรศัพท์ก็
สะอาด
จะสะเลยนะเดี๋ยว
แต่สิซื้อครีมหยังมาทา
ไอ้สุกมาคอยยืมนะเสียบแบตแล้วก็ถ่ายไป
ปัดขึ้นให้มัน แต้มอยู่บ่อันนี้
นี้เด้เด้
ถ่ายคอยยืนเรียงกันว่า
อย่าสตีนไหนอย่าสตีนไหน
ได้ เออ
รับคู่เขาได้ไหมคะ
โอ้ยอ่าเอ้ยได้กับพี่เสด็จ
พี่เสนอแล้วก็รอต่อไพ่ไปแล้วขี่ได้ผีปิ่นนะพี่คนเป็นดุกแล้ว ให้เราติดต่อมาหาเขาด้วย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นหน่อยนะสังสรรค์นะกันจังวางอันเวลาวางวางมา
เดี๋ยวก็จะลองไม่ได้ติดอ่ะมันสิทธิ์เลยว่า
คิโมเกะคิโมโตะอิสกโดอาจิกแตะ
เบิ่งอย่าตีงที่ละ กูยังแสบมันบ่เป็น
ตัวนี้มันคู่กันคือกัน
อันยองอันเซโยฮิปโปอิมิตะ
ตัวนี้รถ
คือว่า
คือกันใส่
อ่ะมันยากผลประจักษ์อ่ะ
มันคืออะไร
ตัวนี้รถคู่ทาบ่ได้
เดี๋ยวมาดูมันทำเลย
ยาวเกินไปสิ
ยาวเกิน
เดี๋ยวปีจะมาทางผีมาเห็นก่อน
แต่มันก็ยังสี
เออเออ
ไปเนาะ
มันยาวเกิน
แต่มันใส่บ่
นี่
ค่ะมันยากกันไปเนาะ
เออยาวเกินไป
เราก็ลองใส่เป็นซองเบิ่ง
ยาวจะสิหอดมาต่างๆกีดทำกีดแม่
มันแบบคือบ่ได้ทาอันนี้มันเฮ็ดให้หน้าเราสุ่มซื่น
มันว่าเขาแต้มเหมือนคนอื่นคือบ่
สุ่มคืนเนาะ
เออ
แต้มเหมือนตัวเองคือบ่เคยแต้มเหมือนตัวเองนะ
คือ เราทาเอาไว้คือ
เอออย่ารับอย่ารับเบิ่งเออเมื่อน
มันกับคนละสีคน
เออ
ขึ้นจังซั่นเออเมื่อนโดด
ขาวคนบ่ทาเนาะ
เพราะว่าตาจะมันบ่ได้เป็นสองสันมันมันเป็นสันเดียวคือตา มาตั้งภาพแห้งที่ไหนเออภาพ
ขอยังใส่กว่าน้อยๆน้อยหนึ่งน้อย
มันครึ่งบ่
ได้เติบ
เดียว
ยังไม่ไม่
อยู่
ด่างๆเนาะ
อืมเห็นว่ามันเป็นขี้ไข่อยู่ดังๆอีกกูก็มีวันนี้กูก็ใส่ขี้มันก็จางไปนี่บ่
งานบ่เลย มันเป็นห้อยผิว
โอ้
อย่าภาพด้วยที่แหละ
คือบ่ขีดจิตน้อยหนึ่ง
ภาพด้วยอยู่
อืม
ฮะ
มันจิตน้อยหนึ่ง
จิตน้อยหนึ่งมันใหญ่โพ
โอ้ย
มันยาวโพด
มันใหญ่โพอาจิตตอน
ค่ะ
เอาแบบ
ขาขาวคน
จิตนิดหนึ่งนะปลายมันนะ
เออ
เบิ่งเบิ่งเอาใหม่ซะ
คนขาวเลยนะเฮ้ย
กูพอว่าแต้มจะสีแล้วมันจะสีเห็น
กูใส่ครีมเป็นแสนเป็นแสนกูไหลสำนึกว่าบุญ
เอา จิตแบบมันมันเข้ากับลูกอีปีมันโตน้อยๆมันต้องจิตคือสิไปแต้มใหญ่ๆมันบ่อยาก
แต่แบบอีพิมพ์หั้นนะสู
เป็นหน้าคำให้บ่
อืม
นี่บ่
ทำไมเบิ่งคือดูออก โอ้ยบักอันมาถ่วงกูบ่กูว่ากูว่ามันงามแล้วซ้ำนี่
อ่า
ป้า
โอเคพี่น้องแต่งหน้าครั้งแรกเลยแล้วนี่
ผลออกมา
ครั้งแรกอีหลี
สติแต่งให้
ครั้งแรกอันนี้
สวย
สวยวะเอ้ย
อ่ะ
สวยดิ
เดี๋ยวเมื่อสิเมื่อแวะ
สวย
จะเบิ่งแม่จะสวยสวย
ร้านเครื่องสำอาง
อ้าวจะเบิ่งแม่ในกิในคลิปที่เห็นบ่สวยสวยค่ะ
แม่นวะ
อืม
เบิ่งในคลิปเด้อเบิ่งในกล่อง
เฮ้ย อ๋อถามเบิ่งในคลิปเหรอ
ไปเบิ่งในกล่อง
เบิ่งในกล่องเนาะ
ใช่บ่
งามนะว่าพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อ
คันงามเอ้ยปีเดี๋ยวสิแต่งตลอดไป
<laughs> คันงามสิแต่งตลอดไปพี่น้อง
เบื้องซ้ายหันพอนี่ขีดงามเบื้องขวา
แต่งมันจึงง่าย
บางคนอยากเดะๆวะ
เอ้ยเบื้องเบื้องขวา
เบื้องเลย
เบื้องเบื้องขวาหันงาม
ใช้สร้างนี่ว่าสร้างจำเป็น
เออนี่นี่นี่สร้างแต่งหน้า
เบื้องซ้ายหันบ่อยากบ่อยาก
มันสั่นเด้ออีเว้ย
เบื้องซ้ายมันอย่างยาวฮะ เช็ดเบื้องซ้ายเออเบื้องขวาเบื้องขวา
เสียบแว่นเบิ่งวันนี้
เบื้องนั่นแหละเฮ็ดเบื้องนั้น
เอ้ยปี ไปเอาแว่นมาเสียบวันนี้
อย่าบ้า
ลองเบิ่งมันสิเป็นตาหักเข้ากันบ่
เขาสั่นเด้อ มันสั่นนั่นแหละ
เฮงเข้ากันเนี่ยคันใส่แบบ
เออเขา
เบื้องเสร็จหน่อยนึง
เจ็บ
ไปเอาอันนั้นพูน้ำ
เจ็บออกมาเนาะ
กินซิงผมมาเสียบจะออกง่าย
แล้วกูสิแตะใหม่นะอ่างลง
ไปเอาอันนั้นมาใส่ก่อนเอา
แต่บ่เป็น
เอาแบตมาใส่
แว่นมาใส่เออ
เบิ่งกูสิแต้มให้เบิ่งนี่
ให้พี่น้องเบิ่ง
ตีบเลย
ว่าเป็นตาหักบ่กูสิเตรียมให้เบิ่งกันมาได้
เขาก็เฮ็ดจังซี่แล้วว่า
ใส่แว่นนะคะ
นั่งลงตั้งนั่นพี่มันสูงกว่าข่อย
งกลงมา
ตาหักอยู่ดีกับพี่
นั่งลงนี้
อ้าวเดี๋ยวจะบินมาไหมเอาบินมาก่อนอดีน่ารักจังเลยอ่ะ
แม่สิแต้มใหม่ๆนั่งลง
น่ารักตะมุตะมิ
ลืมบอลนี่
เอาออกบ่แต้มมันในหนึ่งเป็นมันเอาดึงมันออกมันก่อน
คือมึงเคยเบิ่งมันแจ็คผู้สยบยักษ์หนังมันคือมันคือยักษ์ตัวบอกแจ็คมันเอาอะไรเอาอันนั้นใส่ดิเอาข้างผึ่งใส่ปากยักษ์กันนั้นแจ็คผู้สยบยักษ์สวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวว่ามันเป็นน้ำกล่องครับผม
มันคือบ่กรีดจังซี่วะ
กรีดจังได้หน่อยๆทำไมมันจะกรีดปัดไปเลยคือจัดบัดเดียวมันแม่นเลย
อันมาเบิ่งในกล่องก็งามๆเนาะ
มันบ่ได้ซื้อนะมันคันแบบปัดเกิดไปเลยนะแบบปัดเลยไปทุกคนตอนนี้เรากำลังสิเช็คอินกลับบ้านโอ้ยแม่น
บ่แม่นไปกับบ้านเหรอจะว่าสิไปได้เด่น
สิกลับบ้านแต่ว่าสิไปแบนั่นเนาะแบคาเฟ่ก่อนแล้วก็ไปแบตาดคู่กินข้าวอยู่ตาดคู่เนาะแล้วก็กลับบ้านมานี่
พอดีมันเบิดก่อนถามคือหอดบาน มันจะปิวออกก่อนเบิด
ไปอย่าเฮ็ดของเขา
ใส่ทั้งลูก
ไปไปพี่น้อง
คือเมื่อยสิงามเลย
เราสิพากันไปก่อนอ่า
ไปหาถ่ายบอลนี่เนาะ
บ๊ายบายทงบายโฮมสเตย์
ถ่ายรูปบอลนี่เนาะ
รู้สึก
ม่วนเนาะ
ม่วนแล้วก็คักพี่น้อง
รู้สึกม่วนแต่ก็คัก
คักเหมาะสำหรับคนงบ
<laughs>
ม่วนนะเขาว่าไป
หน่อย
อืม
ใช้กับม่วนขั้นไปแต่แบบนี้เนาะ
เนาะ
ม่วนแล้วก็คัก
กับหมู่เขาเนาะ
เออก็แบบ
เพราะว่าไปกินเขาอยู่ป่า
ทีมงาน
แค่เขาพอใจน้ำสิ่งที่เขาม่วนก็ม่วนแล้วไป
อยู่หมู่
ม่วนแล้วม่วนแล้วไปขึ้นเลย
เขาด้วยคิดว่า
อืม
ขึ้นยากเนาะ <laughs> ยากยังยาก
นั้นมาถีบัวจะขึ้น
มันก็ไปให้อีตีบที่ถือผมมันนั่งง่าย
มานะ กูสิถือบ่นะง่ายยังยากเด็ดง่าย
สิถือกล่อง
กูยังถือมาได้อ่ะ
เอาไปได้อยู่
ไปเปลี่ยนกันขี่เนาะข่อยบ่ไหวครับรถมันไกลหลายหาไม่หน่อยหานี่ ไปกันเลยวันนี้ไปไปกันที่
มันบ่ได้ใส่กันหนอกแล้ว
เออกูใส่หมวกกูก็ได้
ใส่หมวก
หมวกเสือ
เอาว่ากันนอกคนใส่หมวกใกล้บอก
จะสิใส่หมวกบ่
ใส่รถใส่รถพี่ได้แล้วนะกูหันไปมันผมกูมันสิงอ
แต่ก็บ่ใส่หมวกกันเนาะ
นี่
กันนอกเดี๋ยวเขาต้องใช้ไก่ใช่
อืม ก็คือมาใส่ใส่รถ
ได้รถ
ไป Let's go
เป็นนักท่องเที่ยวอีดีเนาะ
เออ
กันนอกท่องเที่ยวเนาะเฮ้ย
กันนักท่องเที่ยว
<laughs>
มากันเลยทางกันเป็นทางดินแรงเนาะออกมากันแรงกว่าเสือ
ไปก่อนผม
ไปพี่น้องพอกันอยู่บนเด้อหาดกาแฟเนาะเขาตัดครู
เออ
พี่น้องเขาตัดกาแฟเขา มันลำเนาะมันลำเนาะแบบเข้าขัวแล้วนี่
เออ
กาแฟกาแฟ
เขาเห็นมั้ยนี่ก็คนมาก
อันนี้คือว่าอิสลามมันสปรางเนาะ จักมันจักกาแฟเนาะแถวนี้
อ๋อบรรยากาศนี่
สับเสียวเงิน
บรรยากาศงามเนาะ หลังคาแรงคุณ คู่หลัง
โอ้ยน้อย น้อย เขาถอยบ่ได้เลย
ต้องเรียนน้ำโอ้
จะอาบน้ำมันเป็นหวยเนาะ
เป็น หวยต้องเอาเด็ดไปจากเนาะ
หวยที่ว่าเขาเด่นมันจะมาหอดพี่เนาะ
อ่ะ
สาวน้อย
ก็จะมาอันอยู่
มันเป็นแบบ
เบิ่งเพื่อนนั่นนะเนาะงามไปดิ
เนาะ เพื่อนเป็นกระกระท่อมกระท่อมรุ่นเก่าๆ
จุดเก่าเนาะ แดงเบิด
เพื่อนแถวนี้เพื่อนงามบ่ได้ดอกเนาะ
เออ
เพราะมันเป็นดินแรง
คุณน่ะ
มันแต่ใบใหม่ก็ยังแรง
ผู้ อ๋อแต่แล้วใครประตู คือดูเมียว่าวันเนาะ แคมผ่านโอ้ แดงเบิด บ้านเป็นอะไรเนี่ย
ทุกคนตอนนี้หอดตายแล้วเนาะควรนะหอดก่อน ไป
แล้ว พากันลงทางแต่เป็นตะพื้อยู่
โอ้ยพากันน้มสากันมาน้อยสองคนควรนะว่าหอดก่อน โอ้บะออกโอ้บางทองเปลี่ยนเบิด สีดำ ทรงกระหีประจำสั่ง ไป
ไป
น่าจะหาผลนะก่อน
โอ้มีสาวอีกเว้ย
ก็มีอะไรเนาะ ถ้าอยู่ใส่เลยปวดไปถ่ายหูปแล้วไปใส่ ใช่อยู่ใส่ โอ้ น้องฝากกันไปถ่ายหูปอยู่เนาะ คน โอ้คือเขาเคยมาแล้วเนาะตอนนั้นเธอหนึ่ง นั่งอยี่รุมบ่แล้วหมวน ถ่ายหู
งามเนาะ
เออ สวย พอดแล้ว อิน
ไปผู้ลงทาง
สวัสดีโอ้ยคลิปเก่าเนาะ
ไปทางไหน
ลงไปรุมคิดว่ามันอยู่รุม ข้าวเดียวนะขี่รถมา ขึ้นมาหอยดูว่าโลเคชั่นคือจะขี่ไกลอย่าขี่ขึ้นขึ้นขี่กลับไปกลับมาอยู่ ปฏิครับนะคะแต่งโตวก่อนนะเฮ้ย
ไปถ่ายรูปร่วมกันก่อนไป
ไปแต่งตัวกันจังลูก
เออไปแต่งตัวซะ
ไปเดี๋ยวพี่
แล้วถ่ายรูปร่วมกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเพลน้ำกันมาแหวกินอยู่ตาดคู่เนาะ พี่ว่าตั้งมาแน่มาตั้งกล่อง เอามันก็จัดดีๆแน่เออแล้วก็เอาไปตั้งว่ามันเห็นอยู่เหรอ
แล้วบอกน้อยๆเดี๋ยว
ยังถ่ายอยู่
เปิดมา
เอาเลยพี่น้องกินข้าวของทีมงานมีความสุขดีๆพี่น้องช่องมือ เอื้อนกับเอื้อนกับเมื่อยเนาะไปดำหน้าสปติ
ไอ้หนูเลยบอกว่ารักหน้าที่เก่าพี่น้องได้ดีเดียว
วิ่งว่าคือว่า
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะ
โอ้ยคอยตี เห็ดดี
มาแวะกินอยู่ตาดคู่
ได้นะสั่งตำรวมทะเลอ้วนแล้ว
ค่ะนี่กับบรรยากาศน้ำตก ฟินมากกับบรรยากาศนั่งกินข้าว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
เด้อ
กินข้าวอีกแล้วเนาะ เมื่อหอดใจอีกแต่กินข้าวอีกแล้วเนาะบัดนี้
แม่น
กินก็กิน
ที่จะกินก็กินอะไร
เฮ้ย
ตามประกบแซ่บเนาะ
ทุกวันนี้เขาบ่มีหมองนอนกันเนาะ
นี่ไหว
พี่บอก
เอาไปว่าเขามาพักกันนอน
นี่อาจจะมีอยู่หรอ
เห็นมาเดียว
บอกไม่ที่ไหน
จับแจกน้องกันพี่น้องจับแจกน้องกัน อยู่ให้อยู่หน้า
อยู่งามเลย อยู่หัวเลย
ม่วนบ่อะไร
ม่วน
แกะดูน้องสาว
จะได้ใจว่าอยาก
โอ้เหม็นจ้า
แบบรู้ อ่ะ ถ้าก็ไปกินกัน ร้านอยู่กรุงเทพเนาะ <laughs> อาหารเนี่ยมันแพงเลยนะ ผมแม่ผมมีแนวถือปากเขาเนาะ
เวลาต้มยำย่ำเยอะจ้ากับเรื่องขอทอด
พ่อแหละด้วย บ้านเฮาต้องปิ้งไก่ตำมะฮุ่งขาดบ่ได้ตำบักทั่วก็ได้
ฮะ
แซ่บสุด
ที่จะเห็นก่อนปลาหมึก
ข้าวเหนียว
ใส่ก็มันทันเดี๋ยวมันทันได้อะไรละ ทันได้บ้างโฆษณานะ
เออถ้าอยากกินข้าวได้
อ่าเดี๋ยวไปทานตอนนั่ง
เพลงติดแต่เพลง
อืมคือจะเป็น
ฮะ
ที่ลิขสิทธิ์อะไรเนี่ย
เบิ่งกูเบิ่งจนจบเบิ่งกับหมู่
มึงเห็นมาตอนบอกอะไรพัด
เห็นไปมีหมู่กูสี่คน สี่คนจะไปในโลกอีกประมาณประมาณสองคนในหันประมาณหก อ่ามึงเอ้ยคนบ่มี
กูหายเยอะสักได้อีป๋า
ไหน
เออ
กูเบิ่งบ่จบ
มึงบอกว่ายกก็กูหายว่ากูเห็นตอนอะไรย่ายบอกอะไรย่ายบอกว่าบอกยังว่าใช่ไหม บอกว่าบอก มันเป็นป่าเอาผักเอาพัดมัน ตาตามันเขาพาดไปเลยเขายิ่งมันอยู่นะ ไอ้เหี้ยจะมีปาก ใครจะพาตามไปบางแสนจะมาคุยกันปากกัน นั่นคือมันนะบอกแล้วแกกูหายจิ๊บเลย
ไปเบิ่งกับหมู่ของผู้ชายโอ้หนังตัวนี้
เออ
แบบนั่งเดียวมันเขาเป็นหมู่ในหนัง
มันเป็นหมู่แบบหักกันมันอะไรหักกันนี่เหลือนี่ยัง
ช่วงนั้นเนี่ยช่วงกูอกหักแล้วกูไปเบิ่งกับ หมู่กูว่าพาไปหายไปไปเบิ่งหายไปเบิ่ง กูว่าคนที่โหยหาความหักแหละ เลิกกับผู้หนึ่งแล้วก็ไม่มีผู้เลิกกับผู้หนึ่งก็ไม่มี คนแนวนี้บ่มีความสุขหรอกว่า
ถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายเอาไปปั่นลง
บทเพลงนี้
ปั่นนี่แหละถ่ายเอาไปปั่นลง
ท้าย
เอา อ่าเลือดเกี่ยวมือ
นี่ก็จับไปจะไปถ่ายลงถ่ายลง
อันนี้เกี่ยวมือ
อ่า
เงี้ยปากปากใบอ่อนเลย เงี้ยปากใบ
ใช้สตอรี่สตอรี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นเป็นผักไปไปนะ
โอ้ ไม่ตาย
ไปอยู่เบิ่ง
กล้าเห็นตัวเลย เห็นอยู่บ่
เห็นเห็น พ่อแล้วแต่ถึงหรืออะไรได้ที่
เอาเอาไปปั่นมันนะ
ไปปั้นดิปั้น
เอาปั่นกันไง
มึงบอกโอ้ยมึงคือประธานตัวมันปั่นโลก
เอาสิเมื่อไหร่เนาะพี่น้องสากับ
เดินทางกลับแล้วพี่น้อง
แม่เขาจะไปแวะคาเฟ่นะแล้ว อย่าพิดคลิปนะเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมเบิ่งโฆษณา
อะไรก็แชร์เด้อพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย